แต่ละคนพูดถึง member ใครก็ได้เลือกใครก็ได้หนึ่งคน อาจจะแบบว่าพูดขอบคุณหรือขอโทษใน
อื
อ๋อ
สิ่งที่แบบผ่าน
ม
อะไรเงี้ยอะไรที่เราอยู่รวมกันมา
อ่ะ
ใครดีอะ
<laughs> หมายถึงว่าคนหนึงบอกอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> เออ
หรือว่าทุกคนบอกคนเดียว
อยากจะบอกใครจะบอกใคร
เราเลือก
เราเลือก
อ๋อเราเลือกใช่ไหมครับ
ว่าแบบว่าเราอยากพูดกับใคร
อยากจะบอกใครพูดถึงใครห้ามซ้
อ๋อ
ห้ามซ้ำ
โอ้
ำสมมติว่าพี่เนเลือกใครไปแล้วอย่างเงี้ยคนถัดไปก็คือห้ามเลือกซ้ำ
อืม
อ่า
อื ม โอเคครับผมเริ่มก่อนเลยครับผม
<laughs> พี่ต่อเลย
<laughs> ผมอยากขอบคุณกฤตินครับผม ใช่เพราะว่าเหมือนตอนที่เราเข้ามาออดิชั่นอ่ะเรามาพร้อมกันเลยเพราะแบบเรามาจากแบบ โมเดลลิ่งเดียวกัน
Yeah.
ใช่แล้วเหมือนแบบเรารู้ว่า <coughs> คือก่อนหน้านี้เราอยู่แบบสายงานเดียวกันครับแล้วเรารู้ว่าแบบเขา อาจจะแบบไม่ถนัดเรื่องเต้นเลยในตอนแรกแต่ว่าแบบเขาก็พยายามแล้วก็แบบ จนมาถึงวันนี้แล้วเขาแบบสามารถทำมันได้ดีมากแล้วก็แบบว่าทั้งเรื่องแบบว่าการใช้ชีวิตการเป็นศิลปินอะไรเงี้ยแบบเขาผมรู้สึกว่าเขาปรับตัวต้องแบบมีการปรับตัวเยอะมากๆมากกว่าคนอื่นนะครับแล้วผมรู้สึกว่าอยากขอบคุณในความแบบตั้งใจแล้วก็แบบ ความแบบความเก่งของเขาที่แบบเขามาอยู่ได้ถึงแบบตอนนี้ครับผม
อืม
ขอบคุณนะคุณเอ
อ่าโอ้ ขอโทษหรือขอบคุณเหรอครับ
ได้ทั้งสองคือจะเลือกพูดขอโทษหรือพูดขอบคุณก็ได้
อืม อยาก ขอบคุณน้องเล็กครับ น้องปักกี้ครับ ยิ่งอยากขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยซ้ำไปครับผมแบบว่าเหมือนขอบคุณปักกี้ที่ ถึงแม้ว่าน้องเขาจะเป็นคนที่เป็นเด็กเป็นน้องเล็กสุดแต่ว่า เวลาเราทำโชว์หรือ perform ทุกอย่างเขาเป็นคนที่คอย control ภาพรวมแล้วก็ใส่ใจกับรายละเอียดทุกอย่าง แล้วก็ใจเย็นถึงแม้ช่วงแรกๆอาจจะใจร้อนแต่ว่าช่วงหลังๆใจเย็นแล้ว <laughs> แล้วก็ใจเย็นแล้วก็เหมือนเขาให้เกียรติเรามากครับผมถึงแม้ว่าเขาแบบเขาต้องบอกเราแต่ว่าการที่เหมือนจะสอนใครสักคนเขาให้เกียรติเรามากอะไรเงี้ยแล้วก็อยากขอโทษว่าถ้าบางทีพวกพี่ดื้อหรืออะไรอย่างงี้
อ๋อนี่ใช้คำว่าพวกด้วยเหรอ แกเหมารวมอ่ะ
ไม่ได้ specific ก็เป็นใคร
มันชัดไปแล้วตอนนี้
<laughs> ใช่ครับผมก็อยากขอบคุณปักกี้มากๆครับ
จะบอกว่าพี่ว่าเดี๋ยวพวกพี่ก็โตแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวขอบคุณที่ดูแลพวกพี่
อ่ะ
เอาละ <laughs> เออจะพูดอะไรดีโอเค จริงๆผมพูดถึงพี่จังแล้วกันเพราะว่าเราสนิทกันค่อนข้างมากเพราะว่าเราแบบว่า มีอะไรก็คุยกันตลอดเวลาเลยครับแบบ จะคิดมากเราจะเครียดหรือว่าเราจะแบบ มีอะไรดีๆเราก็แชร์กันตลอดแบบว่า สมมติแบบ เราไปเจออะไรดีๆมาเราก็มาแชร์กันหรือว่าเราจะงอนกันอะไรเราก็คุยกันตรงๆว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงวันนี้ทำไมถึงแบบเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับเหมือนขอบคุณพี่จังแบบพี่จังเหมือนคอยเตือนสติผมอยู่ตลอดว่าแบบเอ้ยบางทีผมเป็นคนที่แบบ อารมณ์ค่อนข้างแบบไม่คงที่เท่าไหร่ <laughs> เป็นคนอารมณ์แบบ โอ้โห
สวิงนะ
สวิงมากเลยครับแบบเป็นไวกิ้งเลยในแบบ ดรีมเวิลด์อะไรเงี้ยมันเป็นแบบเครื่องเล่นนั้นเลยอะไรครับเราเขาก็เป็นเหมือนแบบคอยจูนให้ผมเป็นคนที่แบบ คือจริงๆต้องขอบคุณพี่จังที่ทำให้ผมนิ่งขึ้นมากๆแบบเป็นคนที่มีเหตุผลกับอะไรหลายๆอย่างขึ้นนะครับแล้วก็ อยากขอโทษที่แบบว่าเอ้ยผมอาจจะแบบ งอนมากไปหน่อยหรือว่าแบบ เจ้ากี้เจ้าการจู้จี้ไปนิดนึงอะไรครับ แต่ว่าก็ขอขอบคุณทุกอย่างแล้วก็ขอโทษที่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่แบบพี่จังทำให้ผม ครับผม
เดี๋ยวส่งบิลไป
ไม่เป็นไรแกก็มีเหมือนกัน
เรียกเก็บตังค์
แกก็มีนะ โอเค
โอเคของผมก็ เหลืออยู่สองคนแล้วอ่ะดิ เอ้ยแล้วถ้าผมพูดถึงพี่เนยแล้วปาล์มจะพูดถึงตัวเองปะไม่ได้ดิ
นะ ก็พูดถึงใครก็ได้
อ๋อ งั้นผม ขอบคุณปาล์มแล้วกันเพราะว่า เวลาที่มีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ส่วนใหญ่ผมก็จะคุยกับปาล์มก็จะบ่อยแล้วก็ถึงแม้ว่าแบบบางเรื่องปาล์มอาจจะแบบไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็ขอบคุณที่ปาล์มทำแบบเข้าใจเราแล้วก็เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
อันนี้แค่ขอบคุณจริงวะเนี่ย
ขอบคุณจริงไม่หมายถึงว่าเวลาที่มีเรื่องอะไรที่ไปแบบคุยกับปาล์มเงี้ยปาล์มเขาก็จะ ให
มั้นจะให้แต่แง่คิดดีๆมา
เออใช่ครับไม่ได้แบบให้แง่คิดอะไรที่พาเราแบบสไลด์ลงไปเลยอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณปาล์มที่แบบว่าเป็นพลังบวกให้ทุกคนเสมอใช่ครับเวลาแบบซ้อมเวลาอย่างเวลาซ้อมเต้นหรืออะไรเงี้ยครับที่พวกผมก็จะแบบช่วยกันดูหรืออะไรเงี้ยก็จะบอกปาล์มแบบคอมเมนต์อะไรเงี้ยปาล์มก็ไม่เคยโกรธไม่เคยว่าไม่เคยอะไรเลยเออ น่ารักมาก ใช่ครับ
ครับก็ ของผมก็ขอบคุณพี่เนแล้วกันครับเพราะว่า รู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าผมมีนิสัยคล้ายๆพี่เนแล้ว เหมือนผมรู้สึกว่า มันมีเพื่อนนะครับ มีเพื่อน <laughs> ไม่มีเพื่อนแบบที่แบบรู้ใจกันนะครับแค่แบบแค่มองตาก็แบบรู้ใจอะครับแบบว่า
รู้ใจจริงหรือเปล่าอยากดูอ่ะ
รู้ใจจริ ง
คิดกันคนละเรื่องหรือเปล่า
อยากดู
ไม่รู้ใจจริงไงแบบมองตาแบบ เอออย่างนี้นะเออแบบ อาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้ <laughs>
อันนี้ไม่คิดอะไรเหมือนกันไงแบบมองตาแล้วก็แบบว่างเปล่าแล้วก็
อ๋อเหรอ <laughs> ก็ประมาณนั้นครับเหมือนแบบ เหมือนสื่อสารกันทางแบบจิตนะครับแบบ
อ่า
รู้สึกว่าแบบ แล้วเวลาแบบผมมีอะไรที่แบบเวลาแบบจะไปฟิตเนสอย่างเงี้ยแล้วพี่เนขับรถมาอย่างเงี้ยพี่เนก็จะ คอยถามว่าแบบเออไปส่งไหมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีครับไม่ต้องเสียค่ารถครับเดี๋ยวพี่เนไปส่งครับ <laughs> ขอบคุณนะ
โอเคค่ะก็ขอบคุณPERSES มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ